สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รถยอดนิยมมาอีกคันนะเรียกว่าเป็นรถที่ขายดิบขายดีที่ Exclusive Motors อีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ D-MAX นะครับ เป็น D-MAX Double Cab หนึ่งจุดเก้า Z Prestige เลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปของตัว หนึ่งจุดเก้า เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะ เป็นตัว Highlander ด้วยนะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้ที่สำคัญนะ ไมล์น้อยสุด ไมล์น้อยสุดๆ วันนี้เราคัดแต่รถไมล์น้อยเนี่ยมานำเสนอให้คุณลูกค้านะ รถคันนี้ก็เช่นกันเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะ ออกห้างนะครับ รถ ห้า ปีแล้วเลขไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นแปดพัน นะ อันนี้ถือว่าน้อยมาก ปีนึงวิ่งไม่ถึงหมื่นโล รถคันนี้เด่นมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ารถคันนี้เนี่ยจะอยู่กับเรานานแค่ไหนนะ เพราะจริงๆรถตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่ตลาดหาอยู่มากเลยนะครับ ตัว Z Prestige หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เนี่ยโดดเด่นด้วยออปชันที่เต็มมากเลยครับ หน้าตาอย่างที่เราเห็นนะ ไฟหน้า Daytime Running Light นะ มีไฟหน้าเป็น Projector Headlight ด้วยนะครับ อันนี้สวยงามนะ อันนี้ Minor Change เรียบร้อยแล้ว เครื่องเป็น Blue Power แล้วด้วยนะที่สำคัญนะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ฝาหน้าลงมาจนเกือบจะถึงด้านช่องดักอากาศด้านล่างเลยนะครับ ใหญ่โตนะ โลโก้ Isuzu ใหญ่โต ไฟตัดหมอกมีมาให้นะ ตัวท็อปมีมาให้นะครับ พร้อมกรอบโครเมียมแบบนี้สวยงามนะ โดยรวมเนี่ยรูปทรงเขาอะสวยอยู่แล้วนะ Isuzu จะดูเน้นความหรูหราแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ Highlander หนึ่งพันเก้าร้อย ตัวท็อปเนี่ยจะมาพร้อมกับแม็ก สิบแปด นิ้วอย่างนี้เลยนะครับ ตุ่มๆเต็มๆเลยนะ ใหญ่กว่าทั่วไปเพราะ Revo ปกติทั่วไปรุ่นอย่างเงี้ยจะ สิบเจ็ด นิ้ว อันนี้ สิบแปด นิ้วมาเลยนะครับ ยางเต็มๆเลยนะครับ ยังเหลือตุ่มๆอย่างนี้อยู่เลยนะสภาพใช้ได้อีกยาวเลย รถยกสูงตามสไตล์เขาอยู่แล้วนะ จะมีบันไดข้าง อันนี้บันไดข้างมีมาให้นะครับ พร้อมกับนี่ตัวนี้จะมีอ c เซสซอรี่นะ เป็นที่กันฝนนะครับ มาจากตัว dealer นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะ เป็นโลโก้ D-MAX ด้วย อันนี้ดีนะ สวยงามพร้อมใช้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยนะ ตัวนี้ก็ได้เห็นไฟท้ายเขาสไตล์ของ D-MAX เนี่ยแน่นอนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ แต่ไฟถอยกับไฟเลี้ยวนะครับ ยังเป็นหลอดอยู่นะ แต่ว่าไฟเบรกเนี่ยเขาสวยเขาเป็น แอล อี ดี มาเรียบร้อยเลยนะครับ โลโก้ที่บอกว่าตัวท็อปคือตรงนี้ Z Prestige นี่เห็นไหมมี Prestige ด้วยก็คือตัวท็อปสุดนะครับ มีโลโก้ ดี ดี ไอ ก็คือเครื่องใหม่ ดี ดี ไอ Blue Power เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมาก รูปทรงเนี่ยสวยงามนะ พร้อมกับตัวนี้ถ้าเป็นตัวท็อปแน่นอนมาพร้อมกับตรงนี้ครับ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะ ที่จับประตูเป็นโครเมียมสวยงามแบบนี้นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีกันชน อันนี้สวยงามสภาพดีอยู่เลยนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็นี่ liner มีมาให้เรียบร้อย อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้สภาพยังดีมากอยู่เลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยยังอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างถ้าเราดูกันนะ สมบูรณ์มากนะครับ รถใช้ในเมืองอ่ะวิ่งน้อยอ่ะพูดง่ายๆ สี่หมื่นแปดพัน ปีหนึ่งวิ่งไม่ถึงหมื่นโลนะฮะรถห้าปีเนี่ยถือว่าน่าใช้มากเลยและราคาเนี่ยคุ้มจริงๆครับรถตัวนี้นะตัวท็อปจะมาพร้อมกับกุญแจแบบนี้ครับ Keyless Entry นะ Smart Key นะครับตัวนี้เปิดปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องคอยเปิดล็อกปิดล็อกนะอันนี้เข้าได้ง่ายได้นะภายในนะครับจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะแล้วก็เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยสวยงามแบบนี้เลยนะครับคือเขามีกราฟิกสวยดีด้วยนะตัวเบาะนี่ก็จะเล่นลายกราฟิกสวยงามนะครับเป็นเหมือน Kevlar นะดูสวยงามนะแล้วก็ที่สำคัญเบาะคนขับตัวนี้เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับอันนี้ดีมากเลยนะตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีมาให้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ เอาละด้านในของ อีซูซุ ตัวท็อปตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ากุญแจเป็น smart key นะครับเราก็มีปุ่มสตาร์ทให้แบบนี้นะครับ นี่ เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน จริงนะถือว่ารถวิ่งน้อยมากนะสภาพภายในเนี่ยยังเนียบกริบอยู่เลยนะฮะสภาพพวงมาลัยเนียบกริบเลยนะเบาะดีมากนะยัง firm อยู่เลยฟองน้ำไม่มียุบเอางี้แล้วกันนะครับสภาพโดยรวมเนี่ยสวยงามนะครับตัวนี้จะมีนี่นะครับเป็นที่วางของชั้นวางของเล็กๆนะอันนี้ใช้วางพวกกระเป๋าตรงกระเป๋าตังอะไรได้นะอันนี้ตามมาตรฐานอีซูซุอยู่แล้วมีมาให้นะครับส่วนที่แดชบอร์ดนี่ก็จะมีนี่ที่เก็บของให้สองตำแหน่งนะด้านบนกับด้านล่างด้านบนเนี่ยมีนี่ power outlet ให้ด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนตัวแดชบอร์ดนี่จะบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้รุ่น Z Prestige เนี่ยก็จะเป็นจอให้แบบนี้นะครับตัวนี้จะมีจอให้อย่างที่ผมบอกนะมีกล้องมองหลังให้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูนะกล้องมองหลังปุ๊บ นี่มีกล้องมองหลังให้มีเส้นกะระยะให้จอจะเล็กนิดนึงนะอันนี้ตามสไตล์รถรุ่นเก่าละก็อยู่ประมาณสักเจ็ดนิ้วนะก็ถือว่าโอเคยังพอใช้ได้เจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วครึ่งเนี่ยใช้ได้นะครับตัวจอเนี่ยจริงๆใช้งานทั่วไปได้หมดเลยนะครับเป็นแบบทัชสกรีนนะครับมีเมนูต่างๆที่เยอะแยะนะฮะฟีเจอร์ฟังก์ชันเห็นชัดเจนหมดเลยนะครับวิทยุนะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เครื่องเสียงต่างๆใช้ได้ ซี ดี ยังเล่นได้ตัวนี้นะแล้วก็เชื่อมต่อพวกเอ่อบลูทูธใช้กับโทรศัพท์ได้ด้วยเช่นกันที่สำคัญนะตรงด้านล่างลงมาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของนี่ผมเปิดให้ Air Auto Air จะเป็น Air แบบดิจิตอล auto แบบโซนเดียวนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้กด auto ง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิได้จากตรงนี้นะปรับแรงลมแอร์ได้จากตรงนี้อันนี้ก็ดีนะครับดีทีเดียวเลยใช้งานง่ายจริงๆนะครับด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะมี power outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งอันนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับดีไซน์เขาเนี่ยตั้งแต่แดชบอร์ดไล่ลงมาเนี่ยจะเล่นด้วยสี piano black ลงมาแบบนี้นะครับก็ดูสวยงามนะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับแบบหก speed รุ่นใหม่ของ อีซูซุ นะเดิมทีเนี่ยเครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวเก่าเนี่ยก็จะใช้เกียร์ห้า speed ตัวนี้พอเปลี่ยนเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ดี ดี ไอ แล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นเกียร์หก speed เลยนะอันนี้ดีมากนะเพราะว่าเครื่อง สามพัน ที่ใช้กับตัวนี้ยังใช้ห้า speed อยู่เลยแต่ตัวนี้เป็นเครื่องตัวแรกเลยที่ใช้กับเกียร์หก speed และหก speed ตัวนี้ดีเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ตัวนี้คนเขาจะบอกว่าเอ๊ะมันอืดหรือเปล่าพอใช้กับเกียร์ manual เนี่ยไม่อืดเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะเพราะว่ามันมีอัตราทดที่ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะวิ่งทางไกลเกียร์หกก็ลากยาวๆได้ด้วยอันนี้ดีและประหยัดน้ำมันมากนะครับด้านหลังลงมาเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วตำแหน่งของที่วางแก้วซึ่งจริงๆเนี่ยมีตรงนี้หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ยังมีด้านข้างนี้อีกสองตำแหน่งนะอันนี้ผมก็จะ present ให้เห็นตลอดเวลานะครับ เนี่ยจะมีที่วางแก้วให้อีกด้านหน้านี่มี สามตำแหน่งให้เลยนะครับ เบรกมือเป็นแฮนด์เบรกแบบ manual นะครับ ที่เท้าแขนอันนี้ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะ หนังอย่างดีเลยนะ เป็น soft touch นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นไซส์ที่กำลังดีเลยนะ เก็บข้าวเก็บของได้อย่างดีเลยนะครับ ดี แล้วก็เท้าแขนได้ไซส์กำลังดีเลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยที่เรียกว่าผมบอกให้เลยนะสภาพดีมากนะ เนียนกริบเลยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้าน multifunction นะครับ ตามสไตล์รถปิกอัพหรูนะ ก็จะมีด้านซ้ายเนี่ยเป็น multifunction ที่ใช้ควบคุมพวกเครื่องเสียงต่างๆ ใช้ตรงนี้ได้เลย รับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของ Cruise Control ซึ่งมีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับ ดีทีเดียวเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบอกไว้นิดนึงนะครับเขาจะมีปุ่มด้านข้างนี้อีกนิดนึงนะครับ เป็นปุ่มที่ใช้ในการช่วยเหลือเวลารถลงทางลาดชัน อันนี้มีให้ด้วยนะ เบาะเบอร์เนี่ยนั่งเนี่ยไซส์กำลังดีนะ ไม่ได้เล็กเกินไป ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะ นั่งได้สบายกำลังดีนะ ด้านหน้าผมว่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ด้านหลังนะครับ อ่า ก็ไซส์กำลังดีนะ ไซส์ก็เรียกว่านั่งได้สบาย เบาะเนี่ยจะเตี้ยไปนิดนึงนะ ขาจะชันขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าสามารถยืดขาไปวางใต้เบาะได้นะครับ เห็นไหมเบาะเขาจะสั้นกว่านิดนึงนะ โดยรวมเนี่ยผมว่าสั้นไปหน่อยนะ เปรียบเทียบกับอย่างของ Revo Revo เบาะเขาจะสูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ยาวรับต้นขาได้พอดี นั่งจะสบายกว่า แต่ว่าโดยรวมถือว่าพื้นที่เนี่ยไม่ได้น้อยนะครับ เพราะว่า legroom headroom ก็ยังเหลือๆสบายๆนะครับ ที่ดีของตัวนี้เนี่ยก็คือว่า D-Max เนี่ยจะมาพร้อมกับนี่ Live Sound System มีลำโพงมาให้คนนั่งหลังด้วย อันเนี้ยเป็นจุดดีของจุดขายของ D-Max ก็เลยนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยก็จะมีเนี่ยด้านหลังก็จะมี hook ให้ มีมาให้ตำแหน่งหนึ่งนะ Revo เขามีมาให้ สองตำแหน่ง แต่นี่มีมาให้ตำแหน่งหนึ่ง แล้วก็นี่มีกระเป๋ามาให้ สอง ด้านนะครับ ด้านหลังเนี่ยติอยู่อย่างนะ คือไม่มีแอร์หลัง อันนี้ไม่มีแอร์หลัง รุ่น D-Max ตัวโฉมเนี่ยยังไม่มีแอร์หลังให้นะครับ ต้องเป็นรุ่น All New รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยมี ตัวนี้ไม่มีมาให้ แต่เขาทดแทนมาด้วยนี่ครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้นะ อันนี้ก็เก็บได้เนียนตาดีนะครับ ที่วางแก้วน้ำเขามีมาให้นะ วางที่พื้น อันนี้จะเกะกะหน่อย ถ้าสมมุติมีคนนั่ง สาม คนเนี่ย มันจะติดขาหน่อยนึงนะ แต่ว่าถ้านั่ง สอง คนก็โอเค แล้วก็แน่นอนละ เดินทางไกลเขามีมาให้นะครับ เป็นที่เท้าแขนให้ โฉม หนึ่งเจ็ด ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเอาละ ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะ แต่ว่าคะแนนอาจจะเรียกว่าสู้กับตัวเจ้าตลาดอาจจะยังไม่ได้นะ การอำนวยความสะดวก การ layout ของ interior เนี่ย เจ้าตลาดทำได้ดีกว่า แต่ไซส์เนี่ยเขานั่งโอเคกำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของวัตถุประสงค์อีกอันหนึ่งที่ดีของรถสี่ประตูที่ผมชอบแนะนำนะ ก็คือนี่ครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาต้องเอามาแข่งกันเรื่องนี้นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ที่ดีนะ ที่เขาใช้ได้สำหรับรถปิกอัพที่เวลาอย่างหน้าฝนน่ะไม่เอาของเก็บไว้ด้านหลังก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้พับเบาะขึ้น ถ้าไม่ได้มีคนนั่งนะ ก็สามารถเก็บของได้ใหญ่พอสมควร พับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ด้วยนะ อันนี้ดีมาก อีซูซุ ดีแม็ก มีมาให้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันดีกว่านะ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ดี ดี ไอ นะ Blue Power ด้วย มาดูเครื่องยนต์กัน เจ้าของเดิมเขาติดตั้งโช้คมาให้เรียบร้อย อันนี้มีโช้คให้เลย อันนี้เปิดมาเบาเบามือเลยสบาย เห็นไหมแต่ตัวกั้นเดิมยังมีอยู่นะ แต่ไม่ต้องใช้ละตอนนี้นะครับ ก็มีโช้คให้เรียบร้อยนะ เรากลับมาที่ตัวเครื่องนี่ฮะ เป็นเครื่องรหัส อาร์ แซด นะครับ รหัสใหม่เลยนะ ใช้ตั้งแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นแรก แล้วก็ถึง All New D-Max รุ่นใหม่ก็ใช้เครื่องตัวนี้ เป็น Blue Power นะ ดี ดี ไอ Blue Power ตัวนี้เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับ กับ สามร้อย กว่านิวตัน จริงๆ กับรถไซส์นี้เนี่ยมันพอเพียงอยู่แล้วล่ะ ถ้าใช้งานในเมืองนอกเมืองไม่ได้ซิ่งมาก โอเคพอเพียงเลย ตัวนี้ถ้าบอกว่ากับเกียร์ manual ถ้าเทียบกันเนี่ย manual ออกตัวดีนะครับเขาพัฒนามาสำหรับเครื่องตัวนี้โดยเฉพาะนั้น manual เนี่ยดีมากเลย ออกตัวในเมืองกระฉับกระเฉงนะครับ ไม่ได้อึดอัดมากนะ ออโต้จะออกจะหนืดนิดนึง แต่ตัวนี้กระฉับกระเฉงเลยนะครับ และที่สำคัญพอเดินทางไกลเนี่ยเขามีให้ถึง หก เกียร์ เพราะฉะนั้นรอบไม่ต้องลากเยอะ อันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็อีซูซุเขาเคลมเลยว่าเครื่องตัวนี้ประหยัดน้ำมันที่สุดในคลาสเลยนะ เปรียบเทียบกับทุกยี่ห้อเขาประหยัดสุดนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นอีซูซุอยู่แล้ว maintenance ไม่ต้องกังวลต่ำนะค่า maintenance ต่ำนะอีซูซุถูกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บำรุงรักษาง่ายมากนะไอตัวนี้ผมว่าเครื่องตัวนี้ดีมากนะ โครงสร้างรถนะ โครงสร้างรถโอเคเลย เนี่ยรถเดิมหมดนะ เรียกว่าซีลเดิม น็อตเน็ตไม่มีขันออกนะครับ รถสภาพสวยมาก คานเดิมหมดแน่นอนนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ตัวเครื่องห้องเครื่องสวยงามมาก เจ้าของใช้รักษาจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาคุ้มค่าแค่ไหนดีกว่านะ รถคันนี้ต้องบอกว่าราคาคุ้มค่ามากๆครับ เพราะว่าออกห้างเนี่ย เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเลยนะสำหรับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Highlander ตัว Z Prestige ตัวนี้นะครับ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน วันนี้รถผ่านไป ห้า ปี ราคาเหลือเท่าไหร่ นี่ครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ โอ้โห แสดงว่า save ไปแล้ว สามแสน กว่าบาท คุ้มนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย แน่นอนว่ารถคันนี้เนี่ยจัดเต็มฟรีดาวน์แน่นอนนะ คุณลูกค้าที่กำลังจะหารถใช้งาน หรือว่าเอากลับบ้านนะช่วงปีใหม่ คันนี้ต้องรีบมาเอาโดยด่วนเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยบอกให้เลยนะ วิ่ง สี่หมื่น กว่าโลเจ้าของเดียว สภาพดีประวัติดีหมดเลยนะครับ รีบเข้ามาจับจองกันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ ยังเหลืออยู่อีกไม่กี่วันนะ แต่รีบเข้ามาจับจองกัน รถกระบะ สี่ ประตู ทุกรุ่นทุกยี่ห้อของผมนะครับ นอกจากจะฟรีดาวน์แล้วยังช่วยคุณลูกค้าผ่อนอีก หก เดือนเต็ม เราใช้แคมเปญนี้ในถึงสิ้นเดือนให้เลย คุณลูกค้าที่อยากจะได้รถรีบเข้ามาจับจองกันนะครับ รถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขายนะครับ ผมมีช่องทางด้านล่างให้นะครับ พร้อมกับ คิว อาร์ Code ให้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามรถสวยๆ รถคุณภาพจาก Exclusive Motor ของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ